วันนี้ทางกูบาควบคุมสถานีวิทยุของเราวิทยเุเสียงธรรมเพื่อประชาชนวัดป่านาคำน้อย107.25เมกะเฮิรตวันนี้จะได้ออกข่าวตอนเช้าทดลองอตอนเย็นอาจจะมีการสวดมนต์สวดมนต์เย็นของพระสงฆ์เพราะนั้น ตอนเช้าวันนี้ก็เลยเป็นการทดสอบทดลองดูว่าสถานีวิทยุของเราเนี่ยออกไปได้มากน้อยแค่ไหนคงจะกระใจายในท้องถิ่นอำเภอนาโยงน้ำโสมแล้วก็สังคมในละแวกนี่แหละละแวกส,สองสามสีอำเภอวันนี้กำลังขณะนี้หลวงพ่อกำลังพูดเนี่ยก็คือ กำลังออกไปขณะนี้หลวงพ่อหลวงพ่อวัดป่านาะคำน้อยเนอะคณะสัตยา,าญ,ญาติโยมลูกหลานขอแจ้งข่าววันนี้เป็นวันที่26เมษายนพุทธศักราช2559เย็นนี้จะมีการสวดมนต์ที่ศาลาใหญ่ข้างนอกจะมีพระสงฆ์มาร่วมจเจริญพระพุทธมนต์วันนี้วัน เย็นวันวันนี้นะตอนเย็นและก็วันพุ่งี้เช้าก็จะมีการตักบาตรท,ทาบุญตักบาตรเหมือนทุกปีที่ผ่านานมาเพราะนั้นขอแจ้งข่าวให้ลูกหลานได้รับรู้รับ,รบ,รบทราบถวนจะใครจะมาหรือไม่มาก็ไม่เป็นไรเ,เพียงแต่หลวงพ่อ,เ,อเปิดประตูกว้างาไม่ปิดประตูใคร้ายๆว่าแจ้งข่าว ให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าได้รับรู้รับทราบําไมเอศหลวงพ่อของเราเนี่ยเวลาจะใช้การใช้งานกับเราก็เรียกเรามาใช้แตวเวลางานบุญงานกุศลหลวงพ่อทำไมปิดเงียบไม่แจ้งข่าวให้ลูกให้หลานได้รับรู้รับทราบเลยลูกหลานบางคนก็อาจจะตำหนิหลวงพ่อได้ เพราะนั้นหลวงพ่อจึงขอแจ้งข่าวให้กับคณะจทธาญาติโจมลูกหลานทุกคนแต่มีการจัดงานไม่มีบัตรเชิญถ้าว่าผู้ใดถือว่าเป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อก็เข้ามาร่วมมารวมแสดงน้ำจิตน้ำใจในการบูญการกุศลของวันที่26 27ขอนั้นผอให้ลูกหลานทุกคนเน แล้วก็มีเจ้าภาพมาจากทาง,ทางไกลที่จะมอบของขวัญให้กับพี่น้องชาวบ้านที่ใส่บาตรตักบาตรหลวงพ่อพระเนนในวัดของหลวงพ่อทุกวี่ทุกวันพี่น้องทางไกลเขาคิดว่าเขามาบอกกับหลวงพ่อว่าเ,เขาอยู่ไกลไม่ได้มาตักบาตรไม่ได้มาทําบุญไม่ได้มาใส่บาตรของหลวงพ่อ แต่พี่น้องลูกหลานชาวบ้านเป็นผู้ดูแลวัดวาศาสนาเป็นผู้ดูแลพระสงฆ์ใส่บัดตักบตรเลี้ยงพระสงฆ์ถวายพัตทหารพระสงฆ์พวกเราอยู่ไกลปีหนึ่งก็น่าจะมีการร่วมทําบุญกับพี่น้องลูกหลานเพราะนั้นวันนี้จะมีการรวบรวมกันจทหายาจ,จมทางไกล จากจากตุรทิศรวบรวมจะตุป,ปัจจัยเสร็จแล้วก็ได้จะได้มอบของอของให้กับพี่น้องชาวบ้าน6หมู่บ้านรวมแล้วเป็น9 8 0าร้อยดชุดแต่ทางาคณะกรรมการพวกกลุ่มเขาจัดเป็นพันชุดนะพันชดุดเผื่อเผื่อเพือเรือขาดขาดนะอของที่จะแจกมีอะไรบ้างมี7รายการนะัลูกหลาน ข้าวหอมมะลิ5กิโล5กิโลกรัมข้าวเหนียว5กิโลกรัมน้ำตาลทราย1ขวดน้ำตาลทราย1กิโลกรัมน้ำมันปลา1ขวดน้ำปลา1ขวดเชือ่1ตัวน้ำมันเหลืองก็1ขวดรวมแล้ว7รายการ วันนี้พวกเมื่อชันอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อปีที่แล้วให้มารับที่วัดนะบางคนก็พี่น้องประชาชนจัก,กรยานก็ไม่มีกว่าจะเดินมาแล้วก็กว่าจะแบกของกลับไปบ้านก็เป็นเรื่องลำบากเพราะนั้นปีนี้พวกคณะกรรมการก็เลยให้เตรียมของไปไว้ที่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเจ็ดหมู่บ้าน 6หมู่บ้านที่จะนําไปแจกนะก็บอกกันไว้แล้วหลักพอไปถึงกบคงผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็คงจะประกาศตามสายเครื่องกระยายเสียงจากนั้นก็ให้พี่น้องมารับตามคูปองที่มีชื่อที่มีชื่อไว้แล้วนะอันนี้เขาขอแจ้งข่าวให้กับพระนัทธายาติโยมลูกหลานเนินในท้องถิ่นในหมู่บ้านของพวกเรา มารับของปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวที่มารับของที่ระลึกจากน้ำใจญาติธรรมที่อยู่ทางไกลที่มาร่วมแสดงมุทิตาสก,การะในวันเกิดของหลวงพ่อปีพศ .2559 ปีนี้หลวงพ่อกวอายุ5971ปีนะลูกหลานนะ คนน่หลวงพ่อพูดหลงหน้าหลงหลังหลวงพ่อจะว่าห้าสิบเอ็ดปีอีกต่างหากคนนะ <c oughs> อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะีลูกหลานนะเนี่ยปีเนี่ยปีห้าเก้าปีหน้าเนี่ยสิบสองห้าเป็นสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองปีหน้าเนี่ยเป็นปีใหญ่กว่าปีนี้นะอา,อายุเจ็ดสิบสองปีครบหกรอบสิบสองหกเจ็ดสิบสอง วันนั้นปีหน้าถ้าง่าผููใดสุขภาพแข็งแรงกําลังกายกําลังใจแข็งแรงปีหน้านะลูกหลานนะมาร่วมกันอีก <c oughs> ถ้าหลวงพ่อไม่ตายนะถ้าตายก็คงจะมาจัดงานศพอ่างนั้นเถอะอ้าวพระกรรมฐานต้องพูดอย่างนั้นนะอ่ะพราะเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมชาติเ,าเราจะหลีกลี่หนีพ้นไปได้อย่างไง เพราะนั้นขอให้พวกลูกหลานทุกคนนะและก็อีกหลวงพ่อก็ขอย้ําเตือนผู้ที่มาตั้งโรงทานที่มาทำโรงทานก็ขอให้ได้บุญมากๆลูกหลานมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแทนหลวงพ่อนะผู้ที่เข้ามาทั้งหมดก็คือญาติของหลวงพ่อทั้งหมดนะลูกหลานของหลวงพ่อเพราะนั้นพวกเราที่มาในงานนี่ก็ช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานของหลวงพ่อด้วยมีอะไรก็เลี้ยงดูกัน อาหาร <c oughs> ผู้ใดมาก็มีปากมีท้องมาด้วยเพราะฉะนั้นพวกเรามาเอาบุญในจุดนี้อีกจุดหนึ่งผู้ที่ทําบุญทําทานเกิดมาพบใดชาติใดจะเป็นผู้ไม่อดไม่อยากนั้นลูกหลานนะปไปน่าจะฐานที่ใดมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ํารวยเพราะเหฮลายเพราะอเนกสงทานพระพุทธเจ้าท่านสวยพระชาติในพระไตรปิฎกนโอ้ ถ้าหากว่าชาติใดที่ได้เป็นเศรษฐีที่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านจะตั้งโรงทานไว้ในสี่ประตูสี่ประตูเมืองสมัยก่อนเขาจะมีประตูกำแพงล้อมรอบเมืองของเขาเพื่อรักษาความปลอดภัยของประเทศเขาจะมีประตูตเมืองนั่นพระเจ้าแผ่นดินเขาจะหรือเศรษฐีท่านจะตั้งโรงทานไว้สี่ประตูเมือง เวลาแขกคนมาคนทุกคนจนมาหิวอาหงหิวอาหารเดินทางาก็จะได้เลี้ยงเขาเลี้ยงคนเดินทางแล้วก็อยู่ในกลางเมืองอีกหนึ่งหนึ่งโรงทานและก็อยู่ที่หน้า <c oughs> อยู่ที่หน้าประตูบ้านของตนเองอีกหนึ่งโรงทานอันนี้คือเป็นแนวแถวระยะประเพณีหรือว่าประเพณีของผู้ จะสั่งสมบุญกุศลไปสู่ประโลกาภายภาคหน้าหรือว่าเป็นผู้สั่งสมบุญกุศลเพื่อหวังมรรคผลนิพพานนี่แหละลูกหลานผู้ใดก็ตามนะมาสร้างโรงทานตั้งโรงทานเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเป็นแนวแถวของอริยะประเพณีเป็นแนวแถวของพุทธะนะในการเสียสละเพราะะนั้นขอให้ลูกหลานทั้งหลายมาช่วยการทำแต่ถึงยังไงก็จะให้นักใจนะ ่ไม่ใช่ว่าการทำทานแล้วก็มีอะไรก็ทุ่มเทลงไปพอเสร็จการบุญแล้วก็ทะเลาะบวกแวงกันอันนั้นก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันหรือว่าเมื่อทำไปแล้วทำให้จิตใจของผู้กระทํานไม่สบายใจอันนั้นก็ไม่ดีอีกเหมือนกันเพราะนั้นการที่จะทำคล้ายๆว่าให้ดูกำลังกําลังของตนเองเ,ออเมื่อทำลงไปแล้วทำเสร็จแล้วสบายใจมีความสุขใจในการ ทำทานนั่นแหละเป็นบุญเป็นกุศลท่านี้กลับไปถึงบ้านถึงเรือนก็เถอะทีนี่บุญกุศลเหล่านี้แหละจะเครือกุูหนุนพวกเราทํามาค้าขายอันไหนก็ไม่น่าจะเกิดก็เกิดไม่น่าจะมีก็มีไม่น่าจะรวยก็รวยทีนี่เพราะให้ลายพาะว่าอันนี้สงทานอันนี้สงทําบุญทําทานของพวกเราเพราะฉะนั้นกอให้พวกเราท,ทุกทท่านเน้อที่มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้แล้วก็เย็นวันนี้ละ จะมีการเจริญพระพุทธมนต์ก็พร้อมกันก็ผู้ที่จะมารักษาศีลห้าหรือรักษาศีลอุโบสถก็ให้มาพร้อมกันรักษาศีลได้แล้วก็พรุ่งนิ้เช้าก็มีการเตรียมตัวตักบาตรทำบุญเหมือนทุกปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้ก็คงจะมีของแจกให้ลูกให้หลานก็คือธรรมเทศนาหรือว่า MP3 มีของอะไรบ้างแต่ลุงพ่อก็ยังไม่ชัดเจนนะแต่ถึงยังไง mp3 มีมีเตรียมไว้แล้วนะแต่ลุงพ่อก็คิดว่าไม่มีอะไรที่จะดียิ่งไปกว่าให้ธรรมะกับลูกกับหลานคือให้อาหารการบริโภคก็ดีเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะมันหิวเพรพอมันหิวก็ต้องมีอยู่มีกินแต่เมื่อมีอยู่มีกินแล้วก่อนควรจะมีธรรมะเข้าสู่จิตใจอีกต่างหาก วิธีการวางตัวยังไงวิธีการหาเงินยังไงวิธีการประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรอันนี้พวกเราก็จะต้องศึกษาแหละเพราะว่าเราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคําสอนของพระพุทธเจา้าสรุปแล้วก็คือกินอิ่มท้องแล้วก็ให้เป็นคนดีคิดดีทดําดีพูดดีถ้าเราเป็นคนดีนั้นไปอยู่นสถา,านที่ใดร่มเย็นเป็นสุขไปหมดนั่นแหละ ถ้าเราเป็นคนเร็วคิดเร็วทำเร็วพูดเร็วนะเออ,อน,นั้นหาความสุขไม่ได้นะลูกหลานนะอวันนี้หลวงพ่อจะไม่พูดอะไรมากลนะออมีแต่พูดแจ้งข่าวออการแจกของให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านแล้วก็พร้อมกันกออ็พวกเราทั้งหลายที่ไม่ได้มาได้มาหรือไม่ได้มาออในวันเกิดในวัน นี้หรือวันพรุ่งนี้นะนะขอให้พวกเราเป็นคนดีอย่างที่หลวงพ่อได้พูดเมื่อวานเนี่ยนะถ้าว่าผู้ใดไม่ได้มาไม่ได้มาวัดหลวงพ่อไม่ได้มาทําบุญวันเกิดหลวงพ่อแต่ข้าพเจ้าลําลึกถึงข้าพเจ้าจะเป็นคนดีข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้ามีคนแสดงความจำนงมาแล้วเมื่อวานเนีหลวงพ่อให้พวกผมติดประชุมอย่างหนักเลยผมไปวัดไม่ได้ แต่ผมก็ได้ยินเสียงหลวงพ่อว่าถ้าฮว่าผู้ใดไม่มาให้รักษาศินห้าแทนผมจะรักษาศินห้าครับทั้งแม่บ้านพ้นผ,ผมด้วยทั้งผมด้วยผมจะรักษาศินห้าหลวงพ่อเพียงได้ยินเพียงแค่นี้หลวงพ่อก็โอ้ดีอุ่นใจเ,เพราะว่าลำลึกถึงคุณงามความดีแต่ถึงผู้ใดหลวงพ่อก็บอกว่าถึงผู้ใดมาอยู่ใกล้หลวงพ่อก็เถอะ ออมาเป็นขโมยโพยโจรมาลังแกเบียดเบียน,ยน,ยนจิตใจเป็นอกุศลนะหลวงพ่อว่าถึงจะมาอยู่ใกล้ก็ไม่เกิดประโยชน์เป็นโทษอีกต่างหากอันนี้ไม่น่าจะมีนะลูกหลานนะออผู้ใดมาใกล้หลวงพอนะ่เอเนี่ยหลวงพอ่อ,อแผ่นดินจุดนี้หลวงพ่อภาวนาไม่เคยขาดเลยเ,ออเมตตากรุณามุติตาให้แก่พี่น้องลูกหลานทุกคนหลวงพ่อภาวนา ให้ลูกหลานร่มเย็นเป็นสุข,สขกายสุขใจผู้ใดเข้ามาก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองมีความประสบอายุวันนะสุขะภาละล่ำรวยโชคดีหลวงพ่อมีต่แผ่เมตตาอยู่อย่างนั้นตลอดเพะฉะนั้นให้ลูกหลานเข้ามาสู่วัดอของหลวงพ่อดินแดนแห่งนี้ให้ตั้งตนเป็นคนดีนะลูกหลานเนะสิ่งไหนที่มันไม่ดีนะอ,อย่าคิดอย่าทำอย่าพูดในเรื่องนั้น ถ้าว่าพวกเราทําไปแล้วมันจะเดือดร้อนตนเองนั่นแหละให้ประกอบคุณงามความดีนี่แหละเพียงแค่นี้หล,ลวงพ่อก็ดีใจแล้วนะออถ้าไม่ได้มาก็ให้มีศีลห้านะถ้ามาแล้วผู้ที่มาก็ให้มีศีลห้าอีกเหมือนกันนะออถ้ามีศีลห้าทั้งผู้อยู่ทั้งออผู้มาและผู้ไม่มานะออวันเกิดของหลวงพ่อหนะลวงพ่อจะปลื้ม ในจิตในใจลึกๆทีเดียวเลยพอ่อล้มพ่อมีแต่บอกกล่าวลูกหลานให้เป็นคนดีให้เป็นคนดีให้มีคุณให้มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมดี่นูลูกหลานนะเนอะบ้านเมืองจะร่มเย็นเป็นสุขตัวเองนะั่นแหะเป็นสุขเป็นอันดับแรกถ้าตัวเองทําดีแล้วนั่นะผู้เกี่ยวข้องก็สบายอกสบายใจไปด้วยแต่ถ้าตัวเองทําไม่ดีเนะี่ย ตัวเองก็เดือดร้อนผู้อยู่ใกล้ๆก็เดือดร้อนเอายาติโกนิโคติกาก็เดือดร้อนประเทศชาติก็เดือดร้อนไปหมดหเพราะอะไรเพราะออกไปจากพวกเราทั้งหมดเพราะนั้นในพวกเราเป็นคนดีนับหนึ่งนับหนึ่งจากข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะเป็นคนดีพอนับหนึ่งแล้วคนที่สองก็ดีคนที่สามก็ดีต่อไปก็ดีไปเรื่อยๆ,ๆแหละเจนีนนะตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะนีเนาะ ยะถาวาริวาปุราปริปูเรนติสาารังเอวะเมวัยโตทินนางเปตานางอุปกาปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปมเมวะสมิชชาตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนราสูยะถามณิโชติ ระโสยาทัยติโยวิวัจฉันตุสัพรโกวินาสตุมัง วันตารายโยสุกิทิขายุโกภาวะพิวันทนาสิลิสานิจางวุทาปัาจายยนจาัดตาโรธรรมวัน ทานติอายุวันโนสุขังภารราตนาตยานุภาเวนราตนาตยเาตสสารดงกาโลขาพยาเวลาโสกาสตูจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปีวินาศสันตุอเสสะโตตายาสิทธิทนางลาพังโสทิภาขายังสุขังบาลังสเสริอาย,อยุเจวันโนจาโหคังวุธิเจยสวาสัตาวัสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต พาวะตุสาพมังกาลังราคันตุสาประเดวตานุพาเวนะสราโสธีพระวันตุเตพาวะตุสาพ,พมังกาลังราคันตุสาประเดวตาตาบบมบาธรรมานุภาเวนะสราโสธีพระวันตุเต ภาวาตุตสาพังกาลังราคันตุสพเดวตาสามบาสังขานุภาเวนะาสาดาโสติภาวันตุเต